ถึกท่าข้ามทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำสโลแกนได้ไหม
พี่นี่พร้อมซ้อมไม่ถึงถึงท่าข้ามทีมครับ
ครับเฮียถึกอยู่นี่เลยเจ้าของทีมโอเคแสดงความยินดี สำหรับทีมนี้นะครับตำแหน่งนี้คนที่อยากผมอยากจะคุยด้วยมากที่สุดเลยคือเฮียถึกท่าข้ามครับเฮียถึกครับเป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจมากเลยครับพอใจ รางวัลนี้ครับ <laughs> ครับ สุดยอดเลยครับ
สู้เต็มที่ครับสุดยอดครับ
นี่
ครับผมพอใจในตำแหน่งนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงครับ ซ้อสั่งให้เฮียมาทำงานเนี่ยเป็นไงบ้างคิดว่ากลับไปนี่ซ้อจะว่าอะไรไหมเนี่ย
ครับซ้อคงดีใจมากครับเพราะประสบความสำเร็จนะ สนามหน้าซ้อคงสั่งลุยต่อครับ ครับฟิตให้พร้อมซ้อไม่ถึงคือถึงท่าข้ามทีมต้อง สนามหน้าคงชนะอีกนะขอขอบคุณทีมงาน เอพีฮอนด้าครับทีมงาน สื่อมวลชนทั้งหลายครับขอขอบคุณครับ
ครับก็น่าประทับใจนะครับไม่ผิดหวังต้องบอกว่าสบายๆเลยกลับไป8 ริ้วเที่ยวนี้เฮียถึกบอกโอ้โหอะไรนะสโลแกนว่าอะไรนะ ฟิตให้พร้อม ฟิตให้พร้อมซ้อมให้ถึงถึกท่าข้าม
ครับ
ครับผมก็สนามนี้ก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ครับว่าเราจะติดในหัวแถวนะครับ ก็1 ใน 3นะครับ ก็ซ้อก็สั่งลุยมานะครับว่าทำให้ดีที่สุดครับ ก็ตามเป้าหมายที่เรามุ่งหวังไว้นะครับ ก็คือหัวแถวนะครับ แล้วก็ได้ที่2มานะครับ ในสนามนี้นะครับ
ขอบคุณซ้อมากครับที่สั่งให้มาลุยครับวันนี้
ขอบคุณซ้อสั่งลุยมากเลยครับ ทีเด็ดมากครับซ้อ
ขอบคุณซ้อสั่งลุยไปว่าซ้อนี่ชื่อสั่งลุยใช่ไหมฮะ แหมขอบคุณซ้อสั่งลุยซ้อสั่งให้มาลุย
ครับซ้อสั่งให้มาลุยลุยอย่างเดียวครับ ขอบคุณ AP Honda และทีมช่างทีมทุกคนครับเหมือนครอบครัวเดียวกันไปหมดครับแล้วผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ สนามนี้ขี่เต็มที่ครับ
ก็สำหรับซ้อสั่งลุยในวันนี้นะครับหมดเวลาลงนะครับเราก็ต้องลาแต่ว่า ในเทปต่อไปในตอนต่อไปนั้นซ้อท่านไหนจะสั่งให้ใครไปลุยลุยตรงไหนครับลุย Honda Thailand Dream ครับโดย Honda CBR 300R นี่แหละครับ